สาเหตุที่ฉันเลิกรับงานอีเวนต์ก็เพราะหนุ่มกรรชัยนะเธอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ให้กูไปทำงานโฮมโปรอีโปโอ๊ต
สมัยก่อน
standby 11 โมงเสร็จทุ่มหนึ่งอีสัตว์ ต้องได้เงินสัก 30,000 50,000 ถูกต้องป่ะ
เออ
ได้แหละ
กูได้สีทาบ้านสว่านตะปูตี กูเลยอีโอ๊ต
ทำเอามัน
มันชอบของฟรีมันชอบของฟรี
อ๋อ พอพี่มดทำงานในวงการใช่ป่ะ แล้วทำไมอยู่ดีพี่มาแบบสายมูหนักขนาดนี้พี่
เขามูมันสักพักใหญ่แล้วนะ
ฉันมูตั้งแต่เริ่มต้นนะ
เอาเหรอ
เออมูมาตั้งแต่นี่หนูยังเคยมาบ้านเขามามูเลย
ถูก
เดี๋ยวมึงเคยไปบ้านเขา
ตั้งแต่เด็กๆมากับที่
ไปมู
จริงๆมามูมากับพี่คริสอะ
มาหาพระไง จุดเริ่มต้นในการมูครูของฉันคือใครรู้ไหม
ใช่
ป้อมมุกเว้ยก็มีเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งอ่ะเป็นเหมือนคนมอญอ่ะอีโอ๊ตธรรมดา ธรรมดาเด็กหอการค้าผู้หญิงตีกันแบบมารอเลี้ยงมันกันอ่ะเขาบอกว่าเขามีเกสรพันชนิดเว้ยฉันไปเว้ยอีพี
อะไรนะ
อ๋อ
มึงไม่สวยแต่กูได้ผัวเยอะมากจริงๆ
อุ้ย
นานแล้วพี่
หลังจากนั้นเหรอ
หลังจากนั้นปรากฏว่าความระยำตำบอลของกระเทยไงเธอเสือกไปเอาลูกชายแม่หมอมาทำผัวอีแม่หมอตอมใจตุยเลยค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
ของกูเสื่อมหมดเลยค่ะ
แล้วทุกวันนี้พี่ก็มีพระที่
อยู่องค์นึงคืออยู่พม่าเอา
อ่า
อืมอืม
จริงนะ คือปีหนึ่งเขาดูครั้งหนึ่งอ่ะเธอว่า ET แม่นแล้วใช่ไหม
อ่า
อืม
พระองค์นี้แม่นกว่า ET 100 เท่า
พูดไทยได้
แม่พม่าหมดเลยคุณจะลุ้นไม่ได้ว่าพระองค์นี้จะออกจากป่าเมื่อไหร่
คือพระองค์นี้เบสอยู่ป่า
อยู่ในป่าหน้าที่ของเขาจะสร้างเจดีย์อ่ะตอนนากีสจำได้ไหมที่คนตายเยอะๆแล้วเมือง
อ่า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 
ก็คือทั้งเมืองมีแต่วิญญาณหมดเลยเ
อืมอืม
อ่า
พราะว่าตายไม่รู้ตัวไง
อืมอืมอืม
อ่า
คนตายไม่รู้ตัวเขาก็จะต้องไปสร้างเจดีย์ครอบวิญญาณให้ไปเกิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อื ม
เขาก็บอกว่าเนี่ยหาเพื่อนสนิทที่ทำระฆังมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ขนระฆังไปเป็นพันๆกิโลเลยคนที่เอาขึ้นยอดระฆังทุกวันเนี้ยชื่อของคนพวกนั้นก็คือเป็นซุปเปอร์สตาร์ทุกวันนี้หมดเลย
ครับ
อื
ว้าว
จริงเหรอ
ม
สุดยอด
เพราะพี่เอมันทำให้หมดเลยอะตอนนั้นฉันขอเงินพี่เอสุปชัยเนี่ยแหละ
อ่า
อืม
ไปทำถูกป่ะ
ไม่ได้เห็นในบ้านมีพอชด้วยอ่ะพอชกันนั้นมีประวัติไหมพี่
อีดอกมีสิเนี่ยร้าน
เออ
fake อีดอกฉลองครบรอบ celebrate ไงก็ได้เด็กนะคนหนึ่งเป็นมดดำทำไมขับฟอร์จูเนอร์เอ้าอีสัตว์ทำไมล่ะ เนี่ยแล้วน้องขับอะไรเหรอ นี่ไงพี่ผมขับคาเยนเช้ามากูเรียกผู้จัดการผู้ช่วยกูทั้งหมดไปซื้อพอร์ตมาให้กู1 คัน แจ็คคะแจ็คคุณแม่กำลังถ่ายรายการ
ทำแบรนด์
The Driver อยู่หนูอย่ารบกวนได้ไหมคะ
แจ็คแฟนแจ็คแฟนแจ็คแฟน
ไอ้แจ็ค ไอ้อะไรอะไร
เอาใช้พูดไหมเรื่องไปตีกะหรี่คู่กันน่ะ
เอาจะให้พูดไหมล่ะมึงตีกะหรี่ต่อกูจะให้พูดไหมล่ะ
มึงไปตีกะหรี่ 12,000มึงกลัวเสียดายเงินอีเหี้ยก่อน2 รอบกลัวเสียอีเหี้ยกลัวไม่คุ้ม ตอนเช้าทำเป็นหลอกว่าฝังเข็มจริงๆแล้วทำอะไรอยู่กูรู้นะเต็มปากเต็มคำอ่ะ สรุปตัวมึงอะคบกับมารีเบอร์เนอร์หรือเปล่า
เอาแล้ว
อย่ายุ่งกับกู
มึงก็ไปออกแฉพี่มดก็จบแล้ว
เออไปดิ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 
มึงก็บอก เอามึงมาไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวลงไปคุยกับ madamefin เลยให้ madamefin ซื้อเลย
มึงพูดเลยเนี่ยมาดามเพราะว่าอะไรรู้ป่ะวันนี้ของที่สุด ที่กูขาดไม่ได้
เออ
นี่
เวลาไปเที่ยวผู้ชาย
เออ <laughs>
เอาแล้ว
แกล้งกวางละมั่งมังผาหรือชะนีทั้งหลายเราลืมคิดถึงที่จะทำอะไรให้ตัวเองมีเสน่ห์เว้ย
อ่า
ฉันจะบอกว่าบางคนถามว่าฉันใช้ madamefin จริงๆฉันใช้จริงๆนะเว้ย
อืม
เพราะแม่งคือปรับฟีโรโมนของเราเองได้แกมันปรับได้จริงๆมัน
ฟีโรโมนคือแบบเหมือนร่างกลิ่นตัว
กลิ่นตัวเรา
ใช่
เห็น
กลิ่นที่มีซ่อน
ใช่ใช่
แบบว่าขาดไม่ได้ไอ้ตรงไอ้ฟินอินแบ็คฉันเริ่มใช้ครั้งแรกตอนที่ฉันไปเที่ยวบาร์โฮสเกาหลีเธอฉีดมือแกมันก็จะเป็นกลิ่นแกแต่ยังฉีดของฉันเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นฉันเว้ย เห็นปะขวดเดียวกันทำไมไม่เหมือนกันวะ
เออของแบบ ใช่มันจะมีความแบบ
เพราะว่ากลิ่นเรามันไม่เหมือนกันเว้ยอีพิษมึงลองจิ
ให้พี่ขอดูหน่อยดิ
อ่า
อันนี้จะเป็นกลิ่นเท่ๆหน่อยนะแต่ผู้หญิงก็ใช้ได้นะมันไม่ได้เป็นแบบฉุนอะ
ยูนิเซ็กนะ
มันเป็นยูนิเซ็กซ์หมดเลย
อืม
กูเสียเงินซื้อมา
อ่า
โอ้ยเหี้ยกูนึกว่าท่อนไม้หนูมันนอนทำไมลูก
อ๋อ
กูต้องการซื้อชีวิตเจ้ากูต้องฉีดเด็กมันถึงมีอะไรแบบว่ามันมี feel ร่วมอ่ะอีโอ
อ่
อ่
๊ต
าเข้าใจ
า
มันมีอารมณ์มัน
คือมันขย้ำเราด้วยอ่ะ
เอาแล้ว ไอ้ครีมสองอันนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้คือมันแบบโลชั่น
อ่า
อ๋อ
ซึ่งมันมีกลิ่นน้ำหอม madamefin อยู่
เฮ้ยแต่ผมชอบโลชั่นมากเลยนะ
อ๋อ
โลชั่นเนี่ย
ของ madamefin
คือจุดเด่นของ madamefin ก็คืออะไรรู้ป่ะมันสามารถ
อืม
mix กันได้คือสมมติแกฉีดอันเนี้ยปุ๊บแล้วก็เอาน้ำหอมฟินอินแบ็กมาฉีดมันจะได้กลิ่น
ฉี่ต่อ
ทบ
ใหม่เลย
อ๋อ
มันจะได้กลิ่นใหม่เอาจริงแบรนด์อื่นให้ตายนะให้เงินกูแสนกูไม่ไปนะ
อ่า อ่า
กับ madamefin อ่ะฉันยอมทำน้ำหอมของเขาเลย
อ่า
เพราะว่า ลองมาหลายรอบแล้วเว้ย
อ่าคือนอกจากมูแล้วอ่ะบางทีต้องเติมเสน่ห์ด้วย
เออ
หนูต่อให้มูให้ตายไปฝังตะกรุดอีดอกเอาทองคำกิโลนึงมาฝังตัวอีเหี้ยตัวมึงเหม็นมึงก็
ใช่
ก่อนอีเหี้ยเอ้ย